ก็ไม่มีคน
อืมเวลานี้ปกติไม่มีคน
สวัสดีครับผม
คนต้องขับรถกลับบ้านกันหมดไปให้ไปให้เขาดูรถชนนี่
สวัสดีครับผม
ฉันปิดไมค์แล้วนะ
ทำอะไรอยู่ครับผม สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้อยู่ออฟฟิศนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทัวร์ออฟฟิศโมโจนะครับทุกคน
แล้วมันไม่ขึ้นมาสักทีวะ
ไม่ตื่นครับผม
แล้วน้องปิดเสียงเครื่องนี้ก่อนโอเคได้แล้วครับ
เขาบอกว่ามีคนอยากให้เรา พี เค กันนะครับผม พี่บีมาดิ
เรื่องผีมาก
พี่บีขยับเข้ามาดิ
สองคนทำอะไรกันเหรอคะ สองคนทำอะไรกันเหรอ
เอาละ เอาละ มีใครอยู่บ้างเอ่ยครับผม นี่มีอยู่มีอยู่สามคนมา
สามคนควร
ฮัลโหล ส่งออกส่งออกอ้าว
โอ้ยเธอทำอะไรกัน
ส่งไม่ได้
นอนเล่นครับ
นอนเล่นครับผม
คิดมาก
เฮ้ยคิดมาก ลุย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  ไป
ซึ่งกูแพ้อยู่แล้วแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์กูให้เลย
ไม่แทบ
ไม่แท็บนะ เอา แท็บให้หน่อยดิ ขอสักสิบ
หนูคิดเยอะ
เนี่ยขอแค่สิบพออ้าย thank you โอดี thank you
ช่วยกันกดไลค์
เนี่ยถึงสิบแล้วก็ชนะแล้วเนี่ยเอาจริง
จะได้มีแบบแบบ feel ว่าใครชนะอะไรเงี้ย
หก เจ็ด
ซึ่งเราก็
แปด
ช่วยหน่อย
เก้า
ทุกคนช่วยหน่อยนิดนึงช่วยหนูนิดนึงนิดนึงก็ยังดี
สิบ มาปางเอาหน่อยสู้หน่อยมาปางเอาหน่อย ขอสิบ ขอสิบพอเนี่ย เก้า เอ้ยเอ้ยเก้าเว้ย
แล้วของเราไม่เห็นขึ้นเลยอ่ะ
อย่าเดียวอย่าเดียว
ไม่มี
อีกอันเดียว คูณสองส่งเร็วทุกคน เอ้ย สองเลย เอาวะ ใช้ได้อยู่แล้วเนี่ย คนดูเราสี่ร้อยกว่าคน จัดเอาเรื่องเหมือนกัน
จริงครับ
เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่
สี่ร้อยคน
แล้วสักยี่สิบอ่ะสักยี่สิบ เราต้องแบบ challenge ตัวเองหน่อย สักยี่สิบอ่ะ
สี่ร้อย
เอาที่สบายใจ
ยี่สิบ แค่ยี่สิบนี่คือเราชนะขาดละ คือแบบ เหลือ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 
มันไม่มีคนให้เราบ้างอ่ะ
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เพราะฝั่งเราไม่ค่อยมี
Hello
น้อยใจเหรอ น้อยใจ
everyone hello
ฝั่งนู้นน้อยใจ
สวัสดีครับผม เอ้ยอย่าอย่าข้ามไปส่งให้ฝั่งนู้นนะ
ขอ ขอสักหนึ่งอันได้ไหม
อย่าเด้อ เอ้ย thank you ดี
ก็ยังดี
ขอให้ถึงสิบบ้างเถอะ
สาม
Are you
มันจะดูน่าเกลียดเกิน
เอ๊ะ
what are you doing
ฝากซีรีส์เร็วฝากซีรีส์เร็วเผื่อเผื่อยอดขึ้นนะ
Hello คนนี้คนนี้รู้อยู่แล้ว โอ ดี already know our series
ฝั่งปกติไลฟ์ดึกอ่ะ
yeah มีใครบ้างมีใครบ้าง
ทำไมเราไม่เห็นที่เขาพูดหรอกหมายถึงว่า
ไม่เห็นมันยาก
อ๋อมัน
แฟนผมแฟนผมส่งส่งหัวใจด้วยครับผม แฟนผม
แล้วถ้าสมมติว่า
รบกวนส่ง
คนของปีเตอร์เข้ามา
ส่งของขวัญด้วยครับผม
ให้เรา
ก็ได้ถ้าเขาเอา
<coughs> รู้ตัวก็ส่งของขวัญด้วยครับผม ฝากซีรีส์หน่อยค่ะ
ไม่ฝากค่ะ
ฝากด้วยนะครับ ซีรีส์ Relove เริ่มใหม่หัวใจเดิมนะครับนำแสดงโดย ผมเองครับ ปีเตอร์ปรัฐกรดวงสว่าง เกิดวันที่สองเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับผม แล้วก็คนนี้ครับ เฮ้ย ทำงานหน่อยดิ
สวัสดีครับผม ชื่อเบียร์พิสิทธิ์ครับผมในในใน
เอ้ยเป็นไรเป็นไร เป็นไรเป็นไร
ในเรื่องชื่ออะไรในเรื่องชื่อปอนครับผม
ปอน เออ เล่นคู่กันนะครับผม
ไม่ใช่ครับผม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับผม
<laughs> หยอกเล่นหยอกเล่นนะแหม บีปี
ออนวันไหนคะ
ออนยี่สิบเก้าพฤศจิกายน
หล่อจังครับปีเตอร์เหรอครับ
นี้ครับผม
ที่ไหนคะ ใกล้แล้ว
ช่องวันสามสิบเอ็ดครับ
อ๋อ
เจอกันนะครับผม
ไม่ดูได้ไหมคะ
ไม่ได้สิเฮ้ย ไม่ดูไม่ได้ดิ แต่ว่าเดี๋ยวคู่นู้นนะของสองคนนู้นเขาจะเล่นคู่กันนะทุกคน
อีกเรื่องหนึ่งนะครับ
นี่อีกเรื่องหนึ่งครับ
รอติดตาม
จูบเลย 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 ไม่ใช่เขานะ
และอันเนี้ย
เราเหรอเรา
ไม่ใช่เขาเราเราเชียร์ให้ตัวเอง
เปล่าค่ะไม่ใช่ปีเตอร์
แน่ ต่อต่อไปเรื่อยแน่
ของเราไม่เพิ่ม
สายลุงสวัสดีครับสายลุง
มันจะบิน
กลัวหนูมาดึกอ่ะไม่ค่อยมาเช้า
อ๋อมันจะบินเหรอ
เราเปิดประตูบอกคนข้างนอกอะว่าพี่พี่นีค่ะของหนูไม่ได้อะไรคือเอ้ย
อย่าอย่าขี้โกงอย่าขี้โกง
มันข้ามฝั่ง
<laughs> ข้ามฝั่งเกิน
ไม่มีคนในนี่ให้เลยแบบมีแค่สาม
ข้ามฝั่งเกิน <coughs> เนี่ยถ้าผมชนะเดี๋ยวผมพาเดินทัวร์เลยออฟฟิศโมโจ
มีอยู่กี่ห้องเอง
มีอยู่ยี่สิบกว่า
ไม่รู้
ทัวร์
ห้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวผมพาเดินทัวร์ออฟฟิศโมโจ
อะไร
เดี๋ยวพาดูพนักงานในออฟฟิศทุกคนนะครับ
ทุกคน เดี๋ยวพาแนะนำไล่ทีละคนเลยถ้าผมชนะ
ถ้าเกิดอะไรขึ้นก็คือสามารถด่าได้เลยด่า
อืม
อีกอีกหนึ่งนาทีอีกหนึ่งนาทีขอสักห้าสิบได้ปะ
พนักงาน
ห้าสิบแต้มเบาๆห้าสิบแต้มเดี๋ยวให้พาทัวร์พี่ข้างๆ
แล้วคู่สามไง
อยากให้พาทัวร์พี่ข้าง
ได้เดี๋ยว เดี๋ยวเอาทุกซอกทุกมุมเลยห้าสิบ
พี่พีพี่พีกดให้ฝั่งหนูหน่อยได้ไหม
ขอห้าสิบแต้มขอห้าสิบแต้มพอห้าสิบแต้มคือชนะขาดละชิวๆละ
กดเยอะๆเลย ฝั่งหนูไม่เหลืออะไรแล้วตอนนี้
นี่เดี๋ยวเนี่ยเนี่ยลายสักเดี๋ยวไล่ดูเลยเดี๋ยวไล่ดูเอาเอา
โอ้ยนี่นี่เขาฝั่งหนู นี่
ๆอ้าวหกว่ะ
พี่นี่
เอา
พี่นี่กดให้หนู
พี่ดีผิดฟัง
พี่นี่
<laughs> ผิดผิดที่หรือเปล่า
พี่ดีผิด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 ฟัง
ผิดที่หรือเปล่า สวัสดีค่ะสายลุงสายลุงส่งหน่อยดิสายลุงช่วยหน่อย
พี่ส่งเยอะๆ เลยตอนนี้หนูนี้
Come on cheer yourself up to win อะไรอ่ะ
กำลังใจพี่นี่โอ้ยขอบคุณค่ะ
อุ้ย
Come on เฮีย
พี่ดีผิดฟัง
ขี้โกงนะฟังแล้วอย่าไปยอมสายลุงมีเล็กมีน้อยใส่มาโอดี้ใส่มาให้หมด
พี่นี่น่ารักที่สุด
มาปางมาปางอย่าไปยอม
เขาขึ้นไปร้อยแปดแล้ว
มาปาง เราจะแพ้อย่างนี้ไม่ได้เอ้ยสายลุงเก่งมากนั่นแหละ นี่เก่งมากสายลุง
พี่ขอขอขออีกสักหนึ่งได้ไหมคะ
สายลุงแกแกมีว่ะ แกมีของว่ะ
สักสองก็ได้แบบ
อีกสิบอุ้ยเก่งมาก พี่นี่โอ้ยครับผม
พี่ต้องช่วยหนูนะ
เฮ้ยเราต้องชนะเราต้องชนะถ้าชนะเดี๋ยวพาทัวร์ออฟฟิศ
พี่นีพี่นีต้องช่วยหนูหน่อย
พาทัวร์คนข้างๆ
ช่วยหนูนิดนึง
ฝั่งแบมก็พาทัวร์ได้เหมือนกัน
โอ้ยแพ้แล้วอ่ะ
ไอ้พวกคนขี้โกง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ชัยชนะนี้เป็นของพวกผม
ไอ้พวกคนขี้โกง
ชัยชนะนี้เป็นของพวกผมครับ ตามคำสัญญาไปทัวร์เลย
พาตัวหนีไป
หาทัวร์ก่อน
ของคนที่ส่งแพ้ให้ทีมเมื่อกี้นะครับ คือคนนู้น
ใช่ ไป
เราจะพาไปดูชมนะ
เจอ เจอกันหน่อย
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 โอ้โหนั่งโอ้โห
นี่
ดูดิครับหลักฐานคาตาอยู่แล้ว
ปั่น
ไม่เปิดเสียงได้แหละ
ฟอกดัก
แต่เราไม่ได้ยินที่เขาพูดใช่ปะ
ได้ยินถ้าเปิดเสียง
พาทัวร์ดีกว่า
ระวังโจรขึ้นนะคะ
นี่ เป็น
เราไม่ได้ยินเสียง
โลโก้ มีพระ
อันนี้เราปิดมาอยู่เหรอ
เขาปิด
เข้ามาเข้ามา
เปิดแหละ
หน้าเปลี่ยนป่ะปี
ไม่ได้ยิน
นี่หลอดหลอด
ปิดเสียงอยู่ไม่ได้ยินโดนด่าอยู่ไม่ได้ยิน
ไปงานเดียวแหวน
ไม่ได้ยินเนาะ
นี่
ตัว secret อยู่
ได้นะครับ ปั๊บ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 ศิลปิน
มันต้องเป็นคนยังไง
นี่คนนี้หล่อจัดคนอื่นไม่ต้องไปดูคนอื่นไม่ต้องไปดู
พี่ฝั่งนี้มา
คนอื่นมาให้หมดเลย
เออมาอยู่ฝั่ง
พี่ฝั่งนี้
อยู่ตรงกลางระหว่างสองทางสองฝั่ง ครูก็คงมาไม่ถึงอะไรวันนี้หรอกเนาะ
อืมรถมันติดอ่ะ
เขามาเลทตลอดไม่ใช่เหรอ
เขาไม่เคยมาเลยเขาบอกอยู่
เอา ว่าเราเอง
ตัวจริงอยู่แล้ว พาไปดู ไหน
แล้วเราได้
อันนี้ก็อันนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย ใจละลายปิดหน้าไป
อยากไม่รู้ค่ะ
ซีเคทซีเคท
เลยอยู่นะ
สวัสดีค่ะ ซีเคท วันนี้เป็นห้องประชุมงานนะครับ ขยับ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 เข้ามาก็ จะเป็นตรงนี้ตรงนี้ นี่เป็นทีมงานทุกคนนะครับ
พี่อยู่ข้าง
กำลัง กินข้าวอยู่
ใช่ แต่น่าจะไปห้องละ
เนี่ยทำมาเป็นโลกแหม แหม ทำมาเป็นโลก
เก้าเจ็ดแปดแล้วออก
อุ้ย
นั่นแม่ปีเตอร์ดิคะ
อุ้ย แรงนะ แม่ก่อนอันนี้แม่ผมนะครับทุกคน <laughs> อันนี้เป็นเป็นแม่ผมนะครับ That's enough for now. We continue working first. Okay, see you, Odi. Thank you. Hello, Alisa. โอ้ยเสียงดังว่ะ How are you? รีวิวรีวิวรอยสักดิ
มันปิดได้ไหม
เมื่อกี้เมื่อกี้ใครที่ส่งของขวัญให้อยากดูรอยสักของคนนิสัยไม่ดีคนนี้นะครับ
ฮะ จริงๆไม่ไม่ได้มีอะไรนะครับ มันแค่แบบว่า
อยากดูตรงหน้าอกค่ะ
เฮ้ยอยู่ตรงหน้าอก
ช่วยถอดเสื้อให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
เร็วเร็วเร็วโชว์โชว์
อยู่ให้หมดเลย
เคยเห็นกอริลลากินนมไหมคะ
เฮ้ย
กอริลลา
ลายนะคนพวกเนี้ย
กับ กับหัวนม
กอริลลากินนม
หลายเกิน แล้วถ้าเราไปสู้กับคนอื่นได้ปะ
สู้กับใครกัน
ไม่รู้อ่ะ
สู้กันเองเรายังทุลักทุเลเลยเราไปสู้
ไม่รู้ว่าพอเหอะ
สุ่ม
กับใคร
สุ่มสู้กับคนอื่น
เราลองเหนื่อยกันดูไหมเราลองนั่งนั่งอยู่เฉยๆกันไหม
ยังโดนด่า
เขาขอเราก็ทำให้แล้วไง
หนึ่งแมตช์อ่ะสักหนึ่งแมตช์ ไหนดูซิมีใครอยู่บ้าง โอ้ยมีเกือบโอ้ยเอาเอาพี่สิทธิ์มาได้ไงเนี่ย
ไม่รู้ เราอยู่ในกระเป๋าเก่ง
<laughs> อภิสิทธิ์แสงวิ่งเข้ามาได้ไง
เราอยู่ในกระเป๋า
โอ้โหสายผ้าเช็ดตัว อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ผ้าเช็ดตัวเนาะ
ครับผม
ผ้าห่มเนาะ
ไปอยู่กองนู้น
ไม่ใช่ผ้าเช็ดตัวเนาะ อีกสักทีไหมอีกสักทีลองดู
เออเหรอ
ไม่รู้อะเล่นไงต่อ นี่เหรอ ปั๊บกดนี้ปั๊บ
อีกแล้ว
อีกสักที
มันรู้อยู่แล้วไงว่ามันชนะอะ
พี่แบมเดินไปหาพี่นิดี
เดี๋ยวเสร็จอันนี้เราจะไปแข่งกับคนอื่นแล้วเราจะเอา
ใคร
ทุกคนมารวมกันแล้วก็ไปแข่งกับใครก็ไม่รู้
โอ้ยเนี่ย
พี่นี
ไม่เห็นมีใครอยู่
เดินไปหาพี่นีเลย
เราต้องสู้ เราต้องสู้ครับทุกคนกดหัวใจมาเยอะๆเลยครับผมไม่ต้องส่งของขวัญก็ได้ กดหัวใจมาให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผม
ฝั่งนู้นค่ะส่งไปฝั่งนู้นไม่ไปเข้าฝั่งนู้นเอาไปเข้าฝั่งนู้นเอา
<laughs> ไม่ ไม่นะครับอย่านะครับอย่าส่งให้ฝั่งนู้นนะครับ
ไปเข้าฝั่งนู้น
<laughs> อย่าส่งให้ฝั่งนู้นนะครับทุกคน
ได้ตังค่ะขอฝั่งนู้นหน่อยค่ะ
อุ้ย thank you อลิซา
เดี๋ยวเดี๋ยวปีเตอร์ถอดเสื้อให้ดูครับผม
โอ้ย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 ไม่มีไม่มีไม่มี ไม่มีผมถอดเสื้อนะอย่าพูดพูดมั่วนะเดี๋ยวพี่บี
เดี๋ยวปีเตอร์จะถอดเสื้อให้ดู
เปิดฝั่งเสียงดิเปิดเสียงดิ
อภิสิทธิ์แสงมิ่งจะถอดเสื้อให้ดูนะครับผม
ไม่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 
เอาเธอไม่ได้เปิดเสียง
อันนู้นอันนู้นเขาไม่ได้เปิดไมค์หรือเปล่า
อ๋อใช่ไม่ได้เปิด
ฝั่งนู้น ต้องไปบอกเขาด้วยต้องไปบอกเขาเปิดไมค์ต้องสู้กัน
แล้วไปบอกเขาสิ เขาพูดไปก็ไม่ได้ยิน
ใช่
เขาพูดไปก็ไม่ได้ยิน
ใช่
ลำบากอุ้ย
เดี๋ยวพี่บีจะถอดเสื้อโชว์นะครับถ้าเราชนะรอบนี้
ครับไม่มีครับ
พี่บีจะโชว์กล้ามนะครับทุกคนแซ่บมากใครอยากเห็นกอริลลากินนมใครอยากเห็นกอริลลากินนม
อ๋อนี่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 ไม่พี่บอกมิวอันนี้ไมโครโฟนมิวอ่ะ
ใช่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 
อันนี้เปิดแล้วนี่ค่ะ
ได้ยินไหม
spoil ดิ spoil ดิ
อ่าได้ยิน
เออได้ยิน
spoil
แล้ว
แล้ว
กอริลลา
เออพี่บอกว่าพี่
นี่นี่นี่ใครอยากเห็นรอยนี้
ไอ
ที่นี่ดูดูมัน
ใครอยากเห็น
ไม่ต้อง
ทำกับผม
รอยนี้ใครอยากเห็น
เอาการ
ดูมันทำ
รอยนี้
โชว์มามาให้พี่
ดูมันทำกับผม
<laughs> ไม่ต้องเอาการโชว์มามันไม่ได้ผลหรอก
มันได้ผลแน่ปากแข็งเลยนะ
<laughs> ของพี่แจ็คน่าดูกว่า
เอ้ย
อุ้ย เกินเกินเหตุ
แจ็คแจ็คสามีนะไม่ใช่แจ็คสัน
เฮ้ยชนะใช่ไหม
มันจะบินเหรอ
หวังแจ็คสามี
แจ็คสันหวังก็น่ารู้
คนละเวทกันเลยครับไม่ไหวหรอก
ถึงถึงแม้เราจะมีคนละหนึ่งดอกกุหลาบแต่เราก็สู้สุดใจป่ะ
นี่ปั๊มเนี่ยแล้วนะกดปั๊ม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 
โอ้ย
เอ้ย
ปั๊ม
เราเข้าฝั่งนู้นนะทุกคน
ไหนเราเข้าบ้างสิ
เราจะเข้าฝั่งนู้นนะ Thank you อลิซาเออดีมากพี่บีเก่งมาก
แล้วเมื่อไหร่มันถึงจะอ๋ออีกสามนาทีเหรอ
ส่งให้ตัวเองเก่งมาก
เหลืออีกสามนาทีนะ
เออ
นี่เป็นพวก
เออ
โอ้ยพี่นี่อย่าไปยอม
แบบว่า
ไม่ได้อ่ะ
เขานะคะ
ยอมไม่ได้
เออส่งให้กันเองเอาดิ
อุ้ย
ไม่ ไม่
อย่าไปยอมอย่าไปยอมทุกคน
อุ้ยเป็นแฟนปีเตอร์เป็นแฟนพี่วีมาแล้วอะ
โอ้ยแล้วยังไงอ่ะเราแพ้เหรอ
เกิดเหตุเกิดเหตุฆาตกรรมจะขึ้นนะครับข้างหลัง
ไม่สิยังยังแบบร้อยห้ากับเก้า
เรายังเรายัง
เกิดเหตุฆาตกรรมขึ้น
สิบอยู่ มาเร็วมาเร็ว
อู้ thank you อลิซา
แบมจะช่วยเองอุ้ยทำไมสองร้อยเก้าสิบแล้ว
อุ้ย อุ้ย
thank
อ่ะ
แม่เธอมาแล้วปีเตอร์
you
อุ้ยนู่นเขาเข้าไปสองร้อยกว่า
thank you
แม่ท่านไหนมา
แล้ว
อลิซา
เอาอะไรดีอะเอาอะไรดีสองร้อยเหรอก็ร้อยกว่าก็ได้นะ
ลุยครับลุยลุยอุ้ย
ต้องทำไงเหรอคะ
เดี๋ยวนะเอาอะไรดีอะเอาอะไรดี
อาริกาโตโกไซมัส
ให้ไมไมโครโฟน
Total match point two hundred eighty
ตุ้ ม
three hundred five hundred เย้พี่บีเก่งมากเฮ้
อุ้ยอุ้ยห้าร้อยมาแล้วอะ
พี่บีลุยพี่บี
เอาเอา คืออะไรอะพี่บีทำอะไรอะ
ขอบคุณ อภิสิทธิ์แสงมิ่งนะครับผม บีอภิสิทธิ์เก่งมาก
เฮ้ย ปีเตอร์
เฮ้ยคืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
อุ้ยอุ้ยแซงได้ไงวะพี่บอยส่งบ้างดิพี่บอย
บอยอย่าไป
ห้าร้อยกับหก
พี่บอยอย่าไป
ยอม
ร้อย
ยอม
หนูก็เล่นไม่เป็นอ่ะ
ไม่เป็นไรครับทุกคนไม่เป็นไรเราแบบ
มันคือการใช้เงินนะน้องมันคือการ
ค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับผม
มันไม่ได้เล่นอะไรเลยมันคือการใช้เงิน
เราค่อยๆเป็นค่อยๆดอกไม้
อยู่ไหนแล้วอะหกร้อยกับห้าร้อยมาสิมา มาเร็วหกร้อย
เออ
อุ้ยอีกกี่นาทีอะ
อีกหนึ่งนาทีอีกหนึ่งนาที
นาทีครึ่งนาทีครึ่งนาทีครึ่ง มีได้มีได้มีได้ให้ปีเตอร์ลุยให้ปีเตอร์ลุยมาเร็ว
เอาไม่ได้เลย
ปีเตอร์แพ้แน่ปีเตอร์แพ้แน่
เออ ก็ถมถุยกันไปเถอะเจอกัน
แฟนคลับปีเตอร์จะต้องกลายเป็นแฟนคลับพี่แบมวัน นี้แหละ
It's okay everybody it's okay
พี่นี พี่นีกำลังไฟกับ อภิสิทธิ์อยู่ตอนนี้
Thank you everyone
อภิสิทธิ์อ๋อเหรอ
If we lost
อภิสิทธิ์เป็นคนส่งฝั่งนู้นอ่ะ
อ๋อเหรอ
just lose
อ๋อ
อภิสิทธิ์เหรอ่
ใช
It's nothing happen
อภิสิทธิ์อยู่เฉยๆไปเถอะ
นี่ห้าร้อยสามสิบห้า
เนี่ยขึ้น
But if we win we win
อันดับสองเลย
หกห้าหก
Yeah ลุยกันต่อครับผม อีกหนึ่งนาทีเอง
อีกหนึ่งนาทีอีกหนึ่งนาทีอีกหนึ่งนาที
หนึ่งนาทีระวังมีคนตุ้มตอนจบนะระวัง
เดี๋ยวเดี๋ยวรอ ส่งแบบ
เออ
นะ
last ten minute ก็ได้
ใครอะใครจะตุ้ม
เอ้ย
น่า
ไม่
last ten
กลัว
ปกติเป็นแบบนั้น
second
อ๋อ
คือแบบว่าเอาไว้เอาไว้เอาไว้
วินาทีสุดท้าย
ผมเชื่อในตัวพวกคุณ
ก่อนเนี่ย
ตุ้มหนึ่งเลยพี่นี
ถึงแม้เราจะมีแค่ดอกกุหลาบกับหัวใจ
เดี๋ยวตุ้มแรง
เราก็จะสู้ เราก็จะพยายามให้เต็มที่ right
อ๋อมันมีกดด้วย
Even though we only have
ทุกอย่างนะคะมัน
a rose and a heart we're gonna fight as much as we can everybody yeah พี่หนีปลากาแล็
เตรียมพร้อมอุ้ย
อีกยี่สิบห้าวิ
กซี่เนี่ยปลาฝั่งนู้นนะดิ
คืออะไรถ้าเรากดไปเรื่อยมันจะ
ตาฝั่งนู้นนะดิ
เพิ่ม
ก็ดูดิเขาอยู่ตรงเออเรียกสมทรงมาสิ
กดไปเรื่อยๆก็เพิ่ม
สมทรงก็มาช่วยเราได้นะ
แต่ฝั่งฝั่งหนูเขาเตรียมกดตุ้มแล้วพี่
สู้ค่ะ
เขาเขาเตรียมกดตุ้มแล้ว
สู้ค่ะปีเตอร์ support สู้ค่ะ ทุกคนกดหัวใจเร็วเผื่อมันจะเพิ่มแต้มให้เราสักนิดสักหน่อย
อุ้ยใครอ่ะ
โอ้ย thank you อลิซา
อุ้ยพี่นิวขอบคุณ
ไปเก้าร้อย
โอ้โห
ค่ะ
แล้ว
เอาอะไรไปชนะทีนี้
ไปเก้าร้อย
<laughs> เอาอะไรไปชนะ
เอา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 
ไปขิงได้แหละ
ไม่เป็นไรเรา
เย้ ชนะแล้วชนะยังอ่ะ
<coughs> เราไม่ได้คูณไง
Girl power
ถ้าเราได้คูณเราก็อาจจะดีขึ้น
อันนี้คือเสร็จแล้วเหรอ
ชนะแล้วเราชนะเขาแหละ
ขอบคุณเอ็ม วี พี ดีกว่านี่
เราชนะเขาแหละ
thank you อลิซา
ได้ทำงานต่อกันแล้วนะ
ขอบคุณพี่บีอภิสิทธิ์แสงมิ่งนะครับ ขอบคุณคุณสายลุงปีเตอร์ support มีนาดิวะ
มีพี่ดีคนเดียวเก้าร้อยสี่สิบเก้า
มาปางบอยคุณสู นาชานั่นก็โอดี thank you
พี่ดีคนเดียวเก้าร้อยสี่สิบเก้าเลย
thank you everyone <laughs> หนึ่งต่อหนึ่งไงเธอ
เนี่ยยกกันใหญ่นะเนี่ยยกคนเดี
<laughs> หนึ่ง
ใช่
ยวก็เก้าร้อยสี่สิบเก้า
ต่อหนึ่งไง
ใช
แล้ว
่
เขาเขาโหดนะ
ปีเตอร์你们的粉丝给我们吧，
谁
你们你们的粉丝
我们的粉我的粉丝有吗
有吗？
没有 <laughs> ส่งให้ตัวเองนี่หว่าแบมบี
ใช่
เอา
หมดจริงคิดถึงปีเตอร์ครับเพิ่งเจอไปเนาะเมื่อกี้เนาะ ไอติมกลับบ้านหรือยังเหอะ
พอไหมคะทุกคน พอไหมพอเนอะ
เอ อฟินว่ะ
พอแล้วแหละ
อืม
ไปอยู่กับปีเตอร์ดีกว่า
ไปตัวเรียนดีกว่า
ฟินว่ะฟินว่ะ
ไม่เรียนไม่เอา
เดี๋ยว เดี๋ยวหกโมง เดี๋ยวหกโมงพวกผมจะมีเรียนร้องเพลงนะครับทุกคน
ปีเตอร์ร้องเพลงอะไรวันเนี้ย
ไม่รู้อ่ะ
นี่หรือคน
<coughs> เฮ้ย
ไม่ใช่
ดูมันดูมัน ดูมันทำ เดือดเดือดเลย เอ้ยสนุกดีนะเนี่ยทำไปเล่นไป
ให้ตังค์แม่
<laughs> นิชาอุ้ยนิชาแกมาช้าไปนิดนึงนะ แต่ขอบคุณครับผม ยังไม่กลับไปยูเนียนต่อไปดูเซฟอูหรือเปล่าอูเซฟหรือเปล่าไปดูยูเนียนต่อ ใช่ไหม เพราะวันนี้เพิ่งไปมา นิชาเมื่อกี้แกมาไม่ทันเรา พี เค กันไงเมื่อกี้ทุกคนสู้สุดใจมากเลยนะนิ้วจะนิ้วจะหักกันอยู่แล้วเนี่ยคุณอภิสิทธิ์อลิซา ซูมาปางบอยปีเตอร์
ดูสิ
support
มายิ้มเยาะเย้ยเราด้วย
เอาตัวเองส่งให้ตัวเองเนาะ คุณกวางคุณไอติมนิชากันมาช้าไปนิดเดียว
มายิ้มเยาะเย้ยด้วยอ่ะ
ดู ดู
ฮัลโหล
ดู
ฮัลโหล
ส่งให้ตัวเองชนะแล้วก็มาเยาะเย้ยคนอื่น ดู ดูทำ
แฟนๆช่วยปีเตอร์หน่อยนะคะ
ดู จะบ้า
อะไรนะ Girls Power นะเมื่อกี้
Girl power
จะบ้า
นี่ girl power
เพื่อนหญิงพลังหญิง
girl power อะไรแล้ว พลังหญิงเกินดิ
ทุกคนอยากเห็นปีเตอร์เต้นไหมเนี่ยจับปีเตอร์เต้นทุกคน
แพ้ไปตามระเบียบ <laughs> อย่าเลยนะครับผม Hello พายุ
แต่หาคนเต้นด้วยแล้วข้ามีคนเต้นไปเลย
Where are you Are you going back to Hong Kong <coughs> อีกสิบนาที
เอาไปมั่วซั่ว
ดูเอ็ม วี พี ห้องนี้สีหล่อมาก <laughs> โอ้ you you stay at Icon สยามเหรอ เพื่อนหญิงพลังหญิงของแท้ว่ะ ฝั่งนู้นแม่งเพื่อนหญิงพลังหญิงของจริง สู้ไม่ไหว แต่ว่ามันเช้าอยู่เนาะมันไม่ใช่เวลาของพวกเรา เวลาของพวกเรามันต้องอยู่ประมาณกี่โมง ประมาณห้าทุ่มไหมเที่ยงคืนห้าทุ่ม พี่ชื่ออะไรครับพอดี แหม พอดีเลื่อนผ่านอะไรแล้ว ก็เห็นเห็นกันอยู่ว่าตั้งใจเข้ามาดูเนาะ ตั้ง noti ไว้หรือยัง ตั้ง noti ไว้ดิ notification จะได้เข้ามา <laughs> ไม่มีตังค์
เต้นเต้นแล้ว
ไม่มีหมายถึงไม่มีตังค์
เต้นเต้นแล้ว
เต้นไร เนี่ยชอบมีคนบังคับเต้นนะเนี่ย ก็เต้นก็เต้นไม่เป็น
เต้นดีสุดเท่าปีเตอร์แล้ว
โคโค สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Less than three months before I'm back. Can't wait. Yeah, can't wait. If you have a chance, please come to Thailand on February. In first of February, we're gonna have final episode at the cinema. If you come to Thailand that time, please come to watch us together. นี่ pin เลยฝาก Reloved เริ่มใหม่หัวใจเดิมด้วยนะครับ ทุกวันเสาร์เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาทางช่องวันสามสิบเอ็ด ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนนี้ครับผม มันน่าจะมีตั้งกฎบอกอัตโนมัติแรงมากแก แรงมาก <coughs> เอาล่ะ สาวๆเขาจะเต้นแล้วทุกคน เขาเริ่มกันแล้ว นี่ I will be there for three months. Don't worry, I will be. เออ I will be there. I promise. Yeah, thank you, Alisa. Oh, you're gonna be in Thailand for six months. อันนี้ใครอ่ะ ใครอินไว้มา ไม่เอาน่ากลัว
ใครอ่ะ
เป็นเหมือนกันเวลาไลฟ์อยู่คนเดียว
มีใครอินไว้มาไม่รู้ไม่เอาน่ากลัวหยุดก่อน เดี๋ยวแพ้ ไม่แพ้นี่หว่า มีพี่นีนี่หว่า หรือว่าเราจะสู้ดีวะพี่แบม
ไม่
อ้าว
ไม่สู้
เราน่าจะสู้ได้นะ นี่พี่แนนนะครับ พี่แนนคือ General Everything Jingle Bell ของโมโจนะครับ อุ๊บอุ๊บอุ๊บโอเค <coughs> พี่อิงอยู่ไหมครับ พี่อิงไม่อยู่ครับ พี่อิงกลับไปเมื่อเช้าแล้ว เหมือนว่าที่ร้านจะมีเทสชาเขียว ก็เลยกลับไปแล้วครับผม Six months. Oh my god, you will stay in Thailand for six months. So we're gonna see each other more than ไม่ more often, right?
เตอร์โดนทีมงานทุบหลับอย่างโอ้โหโดนไปหลายรอบละทีมงานแม่งซัดผมน่าจะ กระดูกร้าวแล้วมั้งกระดูกข้างหลังอะ น่ารักป่ะคิตตี้เป็นเป็นผ้าห่มส่วนกลางของโมโจนะครับ แล้วดูโมโจใช้ดิ ทุกคนได้ใช้ผ้าห่มนี้หมดเลย ออร่าดาราจับมาจับไปไหน ลักพาตัวหรือเปล่า เอาอีกค่ะ ไม่เอาค่ะพอก่อนเนาะ หยุดก่อนเนาะมาถึงผ้าห่มอ่ะใช่ คนก็ใช่ค่ะ คนก็ใช่เนาะ ดูซิยังมีใครเหลืออยู่โอ้ยคุณซูคุณซูยังอยู่อยู่เหรอครับเนี่ย คุณซูอยู่นานเหมือนกันนะคุณซัน โอ้ยคุณชาลีสวัสดีครับผมวันนี้พี่ก๊อฟเหมือนจะไม่สบายปะ พี่ก๊อฟบอกว่าพี่ก๊อฟไม่ค่อยสบาย ไปให้กำลังใจพี่ก๊อฟด้วยนะครับเหมือนเมื่อวานน่าจะ ตากฝน ตากฝนมั้ง แล้วก็เลยมีอาการซึมซึมป่วยนิดนึง ไปให้กำลังใจพี่ก๊อฟกันเยอะๆนะครับผม เดี๋ยวหนูไปดูแลแทนแหมไม่ต้องค่ะเนาะอยู่กับที่ไปเนาะ <laughs> ให้กำลังใจอย่างเดียวเนาะไม่ต้องดูแลเนาะ <laughs> ล้อเล่นมาปาง ไปสิไปสิไปดูแลพี่ก๊อฟสิ <coughs> เวลานี้คนไม่ทำงานกันเหรอครับหรือว่าเลิกงานแล้วอุ้ยแม่เข้าไลฟ์มาแม่ตัวจริง แหม แม่ผมชื่อจิรวรรณนะครับคนที่เข้าไลฟ์มาไปถล่มเลยได้เลยนะครับผม อันนี้คือเวลาเลิกงานแล้วเหรอ เลิกแล้วเหรอพี่แบม
เลิกแล้วของพี่แบมเหรอ
ใช่
จริงๆเลิกห้าคือแต่ว่าวันนี้มาก่อนเพราะว่าโดดมา
โอ้ เอ้า แม่แฟนค่ะแหมหยุดหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่เอา Twinkle น้อยให้เพื่อนดูมีแต่คนเอ็นดูแกเอ้ยจริงป่ะ น่าเอ็นดูว่างี้แหละ แต่เหมือนจริง สวัสดีค่ะแม่ต้องการรู้สมัยแม่ออกไปแล้ว สายรู้แม่ออกไปแล้วไม่ทันแล้ว ไม่ต้องพิมพ์เนาะ
อยากกินน้ำอ่ะ กินมัทฉะปะปีเตอร์
ทุกคนหยุดพิมพ์สวัสดีค่ะแม่แม่ออกไปแล้ว เอ้ยยังนี่หว่าอยู่ยังอยู่อยู่แต่แม่พิมพ์ตอบกลับไม่ได้นะครับทุกคนไม่ต้องพิมพ์เนาะ
แม่หนูหน้าเหมือนปีเตอร์เปล่า มีคนบอกหนูเป็นพี่สาวปีเตอร์
<laughs> พี่น้องที่พัดพราก ดูดู เหมือนเป๊ะ ไอ้พวกแก๊งหน้าเต้าหู้อะ
ใช่
เหมือนมาก
เต้าหู้เละด้วย
<laughs> เต้าหู้ยี้อะ สวัสดีค่ะหนูว่าละปีเตอร์หน้าตาดีเหมือนแม่หน้าเหมือนพ่อค่ะเนาะ ฉันขายซีรีส์แกฉ่ำเลยเก่งมาก สมและที่ติดตามผมดีมาก สุดยอดมาก อะไรเนี่ยเย้าอย่างน้อยแม่ก็รับรู้ไง <laughs> I have to go sleep a little. I have a doctor appointment in five hours. Oh, okay, Alisa, see you next time. Have a good dream and hope everything fine. Good night. เมื่อไหร่จะจะเลิกตามแกละ จะเลิกตามแล้วแกไปเอ้ยอย่าดี แค่นี้ก็ไม่มีคนตามอยู่แล้วตามเหอะ ขอร้องละ <laughs> ต้องขอร้องกันแล้วนะครับ จังหวะนี้ หนูติดตามพี่ตั้งแต่อยู่อนุบาลสองแล้ว หนูอนุบาลสองพี่ยังไม่เกิดเลยเนาะ พูดเลยแปลกๆ The girl behind you น่ารักมาก เอ้ยพี่แบมมีคนชม พี่แบม มีคนชมพี่แบม บอกว่า The girl behind you น่ารักมาก
Thank you.
Say thank you หน่อยเออ ระวังปวดไหล่นะท่านี้ แป๊บเดียวเดี๋ยวไปแล้วไม่ปวดหรอก เธอแก่กว่า <laughs> แต่หน้าเด็กกว่านะ นี่หยอกเล่นหยอกเล่น
ชื่อใครใคร
<laughs> หยอกเล่น ไม่เราเท่ากันไม่ใช่หรอมาปาง เราเท่ากัน <laughs> แรงมาก <laughs>
พีเตอร์จะกินมัทฉะจริงปะ
ไม่เอานอนไม่หลับดิ
หลับแล้วสภาพเนี้ย <laughs> ทำไมจะไม่หลับ
ไม่เอา ทันอยู่นะเธอ แน่ดีๆอะไรยิ่งหายาก โอ้โห ทุกคนดูถูกผมมากนะ Is that your young sister in the back? Young sister?
Yes, yes,
No, not young at all.
yes, younger sister.
She's older than me like five.
เฮ้ยอย่าบอกเขาดิ
อ๋อ
Let you guess.
Let everyone guess. Older than me, but she's older than me. ว้ายไหลโดนเจาะอืมมีคนเรียกร้องความสนใจอีกแล้ว อยากอยากจะโชว์ เดี๋ยวก็ให้โชว์เลยนี่ อุ้ยไปแล้ว แม่คนพวกนี้ซะเหลือเกิน ปีเตอร์ชอบเฮ้ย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 อย่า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 มาชอบสปง spoil อะไรทีมงานอยู่เต็มเลยเดี๋ยวโดนตบ เดี๋ยวผมเนี่ยจะโดนตบ
โดนแน่
ไม่มีคงไม่มีใครเข้าไลฟ์อยู่มั้ง
ฮัลโหล
อ๋อ มีชื่อพี่พิมพ์เข้าอยู่แย่ละ
ยังเลยน้อง
หล่อมากคนนั้น bad boy ปะ bad boy ให้เขาทายเขาก็น่าจะตอบคำตอบแรกนะ No, she's young, she's older than me, everyone. Don't say that, everyone, please. ก็เธอชอบพูดจริง I no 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 อย่างนี้ไม่ดีนะ Oh no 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 อย่างนี้สงสัยไม่ดี <coughs> นาฬิกาใหม่ผมสวยป้าอวดกัน Frederic Constant นี่สวยป่ะสวยป่ะ เป็นที่ใส่มาเมื่อวานนะครับ ที่เมื่อวานไปงานนาฬิกามาแล้วก็ได้เรือนนี้มานะครับผม เดี๋ยวผมจะโพสต์รูปลง Inst เดี๋ยวผมจะโพสต์รูปลงแอปสีม่วงนะครับ แล้วทุกคนก็ไปกดแชร์ด้วยนะครับผม What is his name? Is she an actress too? Yeah, she an actress named Bam Bambi Bam B A M B I Bambi อจ้าอจ้าอจอนี่คืออจ้าใช่ไหมอ๋อจ้าอย่างเงี้ย But she looks younger than you นะ No, not at all, not at all. ลีครับ ไม่ใช่รีพอร์ตครับผม ลีธรรมดาครับผม นี่มาแล้ว เสนอหน้ามาอีกแล้ว
เออดู
ไม่ไม่พูดผิดพูดผิด ต้องบอกว่าโผล่หน้ามาอีกแล้ว
เสนอหน้า
เสนอหน้า นี่อจอย่อมาจากแอปสีลุงจ้าแก่มากอ๋อจ้าอ๋อ
อุ้ย
รู้ป่ะอจมันคืออะไร
อาจารย์
อจ้า
อาจารย์ ใช่จ้า
<laughs> ใช่จ้าครูมาแล้วจ้าทุกคนไปแล้วนะจ้า ไว้เจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ บ๊ายบาย